รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พบกับเราอีกครั้งนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือน
อืม
ค่ะ
กุมภาพันธ์ 2564 บางท่านเพิ่งเข้ามาชมอาจจะตกใจอ้าวแล้วมกราไปไหน
ครับ
นะมกราคือทำไม่ทันนะครับ
<chuckles> สารภาพเลยนะอาจารย์
เรา ทำไม่ทันเนื่องจากว่าเรามีการปรับเปลี่ยนสตูดิโอปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ปรับเปลี่ยนฉากอะไรอย่างที่หลายท่านได้คอมเมนต์กันเข้ามาชมกันเข้ามาเยอะมากนะก็ขอบคุณกันมากเลยคราวนี้ก็เลยเริ่มเป็นกุมภาไปเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่ามกราก็ทันแค่รายการเดียวก็คือวิเคราะห์ดวงดาวนะวิเคราะห์ให้แล้วทั้ง2ชุดท่านก็ไปดูกัน
อืม อันนี้ไม่ได้เลย ต้องทันนะอาจารย์วิเคราะห์ค่ะ
ต้องทัน คราวนี้ถ้าเกิดรายการโชคลาภนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆ
ครับ
ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับจะมีรายการเกี่ยวกับโชคลาภถึง5รายการเลย
ค่ะ
ท่านต้องติดตามชมให้ดีเพราะแต่ละรายการเนี่ยจะมีเทคนิคมีวิธีการมีขั้นตอนที่ไม่เหมือนกัน
อืม
นะมีรายการอะไรบ้างครับแบงค์
ครับรายการแรกเลยนะครับที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ก็คือรายการโชคใหญ่เงินทับตัวครับผมรายการที่2นะครับจะเป็นรายการวิเคราะห์ดวงดาวครับรายการที่3นะครับจะเป็นรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการนี้เป็นรายการที่แบบยอดฮิตมากลงมาเทป
โอ้โห ใหม่ล่าสุด
ใหม่
แรก
ที่เราทำปี 2564 อัด
ล่าสุดอัดไปแล้วด้วย
ใช่
ไปแล้ว
อืม
ครับรายการที่4นะครับก็คือรายการสร้างดวงมหาเฮงครับเป็นรายการที่เกี่ยวกับ
โหน่าสนใจมากเลย
คนที่อยากจะมีดวงวิธีสร้างดวงเป็นยังไงนะครับรายการสุดท้ายครับเป็นรายการเปิดเลขฝันให้โชคครับใคร
อัน
โอ้โ
ที่มีความ
นี้ก็น่าสนใจ
ห
ฝันก็ติดตามกันได้
ครบเลยแล้วเนี่ยใครที่ชอบเรื่องโชคลาภ
รับรอง ค่ะ
เรียกว่ามาดูช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะครบเครื่อง
ครบเครื่องจริงๆนะอาจารย์
ได้ตัวเลขเลยใช่ไหมแบงค์
ครับ
นะเพราะว่าวิเคราะห์ดวงดาวนะครับผมจะวิเคราะห์ดวงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าและส่งกำลังทุกวันที่1และ16 ของทุกเดือน
อืม ครับ
และจะบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาให้ด้วย
อืม
อันนี้ชอบกันมากเลยตลอดปี2563ที่เราทำมาเนี่ยแต่ละคนชอบและติดตามกันตลอด
ค่ะ
อืม
นะเพราะเลขที่เข้าตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มารายการที่2ก็มาเป็นวงล้อเสี่ยงทาย
อืม
ก็จะเป็นการจับเลขสรุปนะครับจากวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ย
อืม ค่ะ
จับมาคราวนี้มีโปรแกรมให้ท่านกดตาม
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์โปรแกรม
โปรแกรมจะอยู่ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม
อ่า
ท่านเข้าไปเลยจะมีระบบซอฟต์แวร์มีอะไรท่านเชื่อมไปแต่ละจุดแต่ละจุดอยากรู้เรื่องอะไรไปได้หมดเลย
ครับ
อย่างนี้เลยนะ
เรียกได้ว่าเข้ามาที่เว็บเดียวนะ
พลาดไม่ได้ไหมอาจารย์
ครบทุกอย่าง
อืม
มีทุกอย่างเลย
มีทุกเรื่องมีทุกเรื่อง
อันนี้เข้าไปได้ดูได้เลยเพราะว่า
นะ เสร็จแล้วรายการที่3ก็คือรายการนี้
เออ ค่ะ
โชคใหญ่เงินทับตัวเพราะท่านดูมาทีละเรื่องทีละเรื่องใช่ไหมวงล้อเสี่ยงทายได้ตัวเลขแล้วมาดูโชคใหญ่เงินทับตัวจะได้รู้ว่ามีลัคนาเราอยู่ในนี้ไหม
อันนี้
อืม
ถ้ามี จะทำอย่างไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ง่ายมากเลยเสร็จแล้วรายการที่ 4 สร้างดวงมหาเฮงจะเป็นการบอกวิธีการซื้อแบบ
สร้างดวงมหาเฮง
อืม
ละเอียด
อืม
นะเพราะใช้คำว่าสร้างเลยนะมันต้องมีกระบวนการ
วิธีการ
ทำให้มันถูกต้อง
อ่า
ทำให้มันชัดเจนอะไรอย่างนี้
ครับ
เหมือนจะถูกแล้วอะไรเงี้ยจะเฮงแล้วต้องทำยังไงให้มันเพิ่ม
นะครบ จะทำยังไง
ทำยังไงให้มันเฮง
ให้เฮงขึ้น
ประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้งั้นเราก็มาเข้ารายการของวันนี้เลย มี ผู้โชคดี
ยังไงครับ
9 ลัคนา
อือหือ
อุ้ยเยอะนะ เยอะนะคะของปีนี้
นะเรียกว่า เป็นคนที่มีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คือไม่ใช่แค่เดือนแห่งความรักอย่างเดียว
ครับ
เดือนแห่งโชคเลย
อ่ะ
หลายท่านนะครับ9ลัคนา อยากรู้ไหมมีใครบ้าง
ใครบ้างครับ
อยากรู้ จะติดโผไหมเออ
<laughs> หนึ่งนะครับลัคนาสถิตเมษ
เมษปีที่แล้วนี่ก็ดวงดีปีนี้ก็ยังดวงดีอีกนะคะ
โอ้โห เมษนี่เขานอนมาแล้วนะ
นอนสบาย
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของดาวมฤตยูที่อยู่ในลัคนาเนี่ยนะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้ว
อืม
นะ
ๆอืม
กำลังเปลี่ยนชีวิตไปในเส้นทางใหม่
อย่างนี้มีแต่พุ่งใช่ไหมอาจารย์
มีแต่พุ่งแล้ว
โอ้โห
นะมีแต่พุ่งแล้ว
อิจฉาราศีเมษ
แล้วทำไมเมษถึงดวงดีในรอบนี้ครับ
นี่แหละอ้าวเขาดวงดีอย่างนี้นะ เรียกว่าดีสองครึ่งเลยนะ
อืม
ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง
ครับ
นะเนื่องจากว่าเขามีดาว ใหญ่นะครับก็คือดาวพระเสาร์เนี่ย
อืม
มาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ
มีดาวพระศุกร์เรียกว่าเป็นศุภเคราะห์เป็นเรื่องของโภคทรัพย์โชคลาภเนี่ยนะครับเรียกว่ามาอยู่ในเรือนการงานแล้วก็จะมีการย้ายไปอยู่ในเรือนลาภด้วย
โชค
เสร็จแล้วส่งกำลังไปในเรือนการเงิน ฉะนั้นแค่2ดวงนี้ โอ้โหมีความสุขแล้ว นะเมษนะ เตรียมเลย
นอนกินเลย
จัดเลย
หลายท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ เรื่องโชคนะครับ เป็นเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคหรือเปล่าครับอาจารย์
อันนี้เน้นเสี่ยงโชคนะถ้าดูในรายการนี้นะ
ค่ะ
เน้นเสี่ยงโชค
ไม่เกี่ยวกับการงาน
เน้นเสี่ยงโชค ไม่เกี่ยวกับการงานไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นอันนี้คือเรื่องเสี่ยงโชคโดยเฉพาะ
เน้นๆเลย
เน้นเสี่ยงโชคนะครับนี่ลัคนาที่1นะได้เฮกันไปแล้วเอาลัคนาที่2ให้ทาย
แผ่นน้ำหอมรูปหลวงปู่เทพโลกอุดร มงคลที่ระลึก แขวนไว้หน้ารถ พกติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล บูชา 199 บาท ร่วมบุญเพื่อซ่อมแซมห้องน้ำและโรงครัว ถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
อืมก็เรากดแล้วกันอาจารย์
เลี้ยงเลย ลัคนาสถิตพฤษภ
พฤษภ
อ๋อ
พฤษภแต่ว่า
พฤษภ
จะมีแค่ครึ่งหลัง
อืม
ครึ่งหลังนะครับฉะนั้น
ครึ่งหลังก็คือ 16ถึงวันที่31นะคะ
ช่วงครึ่งแรกนี้ชาวพฤษภอย่าเพิ่งจัดเยอะ
อืม
โอเคไหมเพราะมันยังไม่โอเค
เน้นแค่พอประมาณ
มันมีเฉพาะครึ่งหลังนะครึ่งหลังเนี่ยนะ
เบา
จัดเต็มได้เลยนะ
อืม
โดดเด่นมาก
ๆอืม
จัดเป็นชุดเป็นเล่มไปเลย
จะมีความสุขจากโชคลาภ
ค่ะ
ครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
อืม
คือความสุขจะมาจากโชคลาภฉะนั้นท่านจะโอ้โหเสี่ยงโชคแล้วมีโอกาสแบบมีความสุขมากนะครึ่งหลัง16เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูยังสับสนไม่รู้ยังไงก็ไปกดช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ
ค่ะ
แล้วไปกดที่ playlist
อ่า
นะตรง playlist เนี่ยภาษาอังกฤษก็ PLAY นะ LIST ถ้าภาษาไทยก็สระเอพอพานลอลิงเนี่ยที่เราขึ้นไว้ให้
playlist ตรงๆนี่แหละ
อืม
กดเข้าไปแล้วก็เลือกหมวดโชคลาภมันจะมีอ
ครับ
มีเยอะแยะมากต้องเข้าไปดูเป็นพันๆเทป
ยู่เลย นั่นแหละ
อืม
เป็นวิดีโอเลยนะฉะนั้นแต่เขาจะเป็นหัวข้อให้
แต่เลือกหมวดไงเราทำหมวดเอาไว้ให้
ค่ะ เราจะเป็นหมวดไว้ให้นะคะ
นี่เลยนะเอาลัคนาถัดมานะครับลัคนาที่3ลัคนาสถิตกรกฎ
อืม
อืม
กรกฎเลยนะ
ค่ะ
กรกฎเนี่ยจะมีครึ่งแรก อันนี้ข้ามเมถุนไปนะสะดุ้งเลยเมถุนรู้สึกเอ้ยทำไมไม่อ่านชื่อนี้
เมถุนก็เอ๊ะ พระเสาร์เพิ่งย้าย พระเสาร์ย้ายทำไมไม่ดีขึ้น
อันนี้เป็นกรกฎเลย
อันนี้เป็นกรกฎไปเลยนะฉะนั้นชาวเมถุนไม่ต้องตกใจชาวเมถุนท่านก็ไปดู
ค่ะ
playlist อื่นๆนะยังมีโอกาสด้านอื่นนะครับ
ก็ไปเช็คเรื่องดวงประจำเดือน
อืม
อ่า
ชาวกรกฎเนี่ยนะครับเรียกว่า โดดเด่น โดดเด่นเลยนะโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของเสี่ยงโชค
ครับ อือฮึ
หรือใครที่อยากจะไปเล่นหุ้น ก็ได้เช่นกัน
ช่วงนี้เลย
เล่นตัวเลขได้หมดเลยนะ
อะไรที่มันเกี่ยวกับไอ้ขึ้นขึ้นลงลงมีความลุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเลข ค่ะ
โดดเด่นเลย อะไรที่มีความลุ้นนะรู้จักความลุ้นไหม
ลุ้น
พี่หน่อยนี่ลุ้นบ่อย
เหมือนเราเล่นแบบว่าเกมอ่ะ เรามีความลุ้นว่าเราจะได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
นะครับ ลุ้นตลอด เอาลัคนาที่4นะครับลัคนาสถิต กันโอ้โห
อืม
กันก็ปีที่แล้วก็ดวงดีนะคะ
กันเนี่ยนะ มีสองครึ่ง
ครับ
ก็ทั้งเดือน
ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง
ค่ะ
นะชาวกันนี่ก็ happy นะชาวกันนี่ก็เหนื่อยมาพอๆกับธนู
ครับ
อืม
แต่หลังจากพระเสาร์ย้ายไปนะแล้วพอขึ้นปี2564แล้ว ฟ้าใสเลย
ค่ะ
อืม
เหมือนกับ คือฟ้าสวยงามหลังฝนตกประมาณนั้น มีกลิ่นไอดินขึ้นมา
นึกภาพออกเลยอ่ะ
สบายสดชื่นมีความสุขนะก็สามารถจัดเต็มได้นะชาวลัคนาสถิตใจ
กินไอฝนไอฝนเออ
ไอฝนนะ
ค่ะ
เนี่ยพอมันข้ามสิงห์ไปด้วยสิงห์ก็จะสะดุ้งนะ
ครับ
นะฉะนั้นชาวกันเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้ว่าการเสี่ยงโชคอย่างเงี้ยนะ จะใช้เป็นจำนวนก็ได้
ยังไงคะอาจารย์
ก็ไม่หยิบทีละใบอะ
ปึ้งเลยเหรออาจารย์
หยิบทีละปึกเลย
เอางี้เลยผมเหมาทั้งแผงเลย
<laughs> เอาจัดเลยซื้อยกเล่ม
ถ้าผมเป็นกันนะ
ซื้อยกเล่มไง
ครับ
เนี่ยเอาชาวกันเป็นอย่างนี้นะ
เหมาทั้งกระเป๋าแผงเขาเลยไหม
จัดเลยมีโอกาสได้รางวัลใหญ่
อืม
อืม
อันเนี้ยคือบางท่านคิดว่าอุ้ยมันเวอร์เกินไปไหมไม่นะ
อ้าวพอซื้อเห็นบางคนซื้อที100ใบ200ใบซื้อ
ครับ
เห็นเขาออกกันเยอะแยะนะคะบางคนนี่ซื้อเป็นโหไม่รู้กี่เล่ม
ทีเป็นปึก อันนี้เราซื้อยกเล่มไปเลย
ค่ะ
ถ้าจะเหมาอย่างนี้ต้องไปดูวิธีการสร้างดวงมหาเฮงในรายการนั้นด้วย
ประมาณนี้ จัดไปเลย
ต้องไปดูก่อนนะ
สร้างดวงมหาเฮง
ต้องเช็คก่อนนะ
ครับ
ซื้อยังไงซื้อ
คะ
เออ
กับใครซื้อที่ไหนอย่างนี้มัน
ครับ
จะช่วยได้นะ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตตุล
ตุล
ลัคนาสถิตตุลนะครับตุลก็จะมีครึ่งแรก นะครึ่งแรกก็คือ1ถึง16ก็แปลว่าต้องรอบวันที่1โอเคไหมฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะตัดให้ลงล่วงหน้าไง
อืม
ลงล่วงหน้าเขาก็จะรู้ล่วงหน้าเขาก็จะเตรียมการซื้อก่อน
เตรียมตัวซื้อ
นะ ตุลนะครับเรียกว่าโดดเด่นนะเหมาะแก่การเสี่ยงโชคอย่างยิ่ง
อืม
นะเหมาะแก่การเสี่ยงโชคเลยนะเพราะว่า โชคเนี่ยเขาเรียกว่าเข้ามาอยู่ในเรื่องของ ทั้งรอบๆตัวเลยล่ะ
ครับ
อืม
รอบๆตัวชีวิตประจำวัน
ดูอะไรก็เป็นตัวเลขหมดเหรออาจารย์อย่างนี้ใช่ไหม
รอบๆตัวเลยจะทำอะไรเตรียมตัว
อ๋อ
อืม
อืม
จะออกจากบ้านขาไหน จะทำอะไรจิ้งจกร้องกี่ที
โชค
มีโชคหมด
มันอยู่รอบตัวหมดเลย
อ่า
ในครึ่งแรกนะครึ่งแรกนะอันนี้เดี๋ยวไม่ใช่จัดเต็มตลอดทั้งเดือนนี่เจ๊งเลยนะไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปนะครับ ลัคนาสถิต พิจิก
อ่า
น้องแบงค์ก็ยังติดหู
พิจิกนี้ทั้งเดือนเลยไหมครับเนี่ย
ทั้งเดือนเลย
โอ้โห
2เด้ง
ดีมากเลย
และเป็นเดือนแห่งความรักด้วยแบงค์เสี่ยงโชคนี่อาจจะมีความ
อ่า
โชคโชค
รักเพิ่มเข้ามาด้วย
คืออะไรเสี่ยงโชคแล้วได้แฟนเหรอครับ
ดี
ไปถูกใจแม่ค้าอะไรเงี้ยนะ
เออ
ถูกใจแม่ค้าคืออย่างงี้ชาวลัคนาสถิตพิจิกนะก็เรียกว่าพ้นเคราะห์เหมือนกันนะมีความสบายใจมากขึ้นนะมีโอกาสที่จะ
อืม
ซื้อ นะ ได้ตลอดทั้งเดือน
ทั้งเดือน
ทั้งเดือนเลยนะเรียกว่าดาวโภคทรัพย์ก็ยังส่งกำลังดีอยู่นะดาวลาภะดาวลาภ
ครับ
ก็ยังส่งกำลังได้ดีอยู่ฉะนั้นแบงก์ก็อย่าลืมเราทำรายการสร้างดวงมาเองเราเข้าไปดูอย่างละเอียด
แน่นอน
แบงก์จดทุกรายละเอียด
ผมได้ดูก่อนแฟนผู้ชมอยู่แล้ว
แบงค์ได้ดูก่อนทุกคนเลยนะได้ดูก่อนทุกคนเลยสบายเลย
ครับ
หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับ โดยหนังสือนี้เนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่อยากทำบุญร่วมจัดสร้างนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เดียวกันเลยคือ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ ลัคนาต่อมาลัคนาที่ 7 7แล้วนะ
ครับ เจ็ดคือลัคนาอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ลัคนาสถิตธนู
ค่ะธนูมาแล้วค่ะ
ธนู
ของพี่หน่อยนะ
อืม
มาแล้วธนู
ชาวธนูอย่าลืมนะคะดวงดีแล้ว
มาแล้ว
นะ
มาแล้วแต่มาเต็มเดือนไหมครับอาจารย์
มาแล้วแต่มาไม่เต็ม
อ่า
อ้าวงั้นก็ชะลอไว้ก่อน
เฮ้ยไม่ใช่มาได้หนึ่งซี่
อ๋อ
อ๋อ
ครึ่งแรกไม่ใช่
ครึ่ง
ครับ
ชะลอถ้าชะลอนี่เสียของเลยนะเนี่ย
แรก อ้าวเหรอคะ
แล้วต้องไปดูชาวธนูนะต้องไปดูสร้างดวงมหาเฮง
ครับ
อันนี้ไม่ได้เลย
ว่าทำยังไง
เพราะยังขาดอยู่ไงฉะนั้นต้องเสริมดวงไปดูว่าทำอาหารเองยังไง
นี่ไง ต้นแบบของชาวธนูต้องบอกแฟนๆหน่อยว่าต้องทำยังไง
ค่ะหนึ่งนะคะอย่าลืมทำบุญฉับพลันทันใด
เข้าท่าเข้าท่าดีมากดีมากคือคนอยากมีโชคมีลาภต้อง
อืม
ครับ
ทำบุญแบบฉับพลันทันใด
อืม
แล้วสร้างจิตให้เป็นเมตตา
อืม
อันนี้ต้องทำตลอดนะ
น้อมจิตเป็นเมตตาเลย
ครับ
ไม่ใช่ทำเฉพาะอยากจะมีโชคนะอันนี้ต้องทำให้เป็นสม่ำเสมอ
เสร็จแล้วก็หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะเพราะชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยดาวพระเสาร์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่เรือนการเงิน
ค่ะ
อืม
อืม
เกษตราธิบดีก็เหมือนเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง
อืม
ฉะนั้นมันมีโอกาสมากเลยแล้วก็มีดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวโภคทรัพย์
อืม
เป็นมาจากลาภะนะครับเข้าไปอยู่ที่เรือนการเงินอ่ะ ฉะนั้นมันโดดเด่นมาก โดดเด่นมากฉะนั้นต้องเตรียมเลย
ค่ะ เขาบอกว่าถ้าธนูดวงไม่ดีนี่ก็คือไม่ใช่ธนูแล้ว
นะ
ต้องว่าอย่างนี้เลยนะ
ธนูเทียม
ธนูเทียม
ทำไมอ่ะ
ธนูหัก
อ๋อ
ธนูจริงนะคะต้องดวงดีแล้วก็ดวงดีดวงเฮงเออ
คือในเรียกว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
2 ปีหลังจากนี้ไปเนี่ยชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยเปลี่ยนชีวิตตั้งตัวพลิกผัน
อืม
คือมันต้องดีอ่ะถ้ายังไม่ดีแสดงว่ามีปัญหาแล้ว
เพราะว่า ตามดวงอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะชาวธนูตอนนี้ปีทั้งปีคิดเรื่องเดียวคือเรื่องโชคแล้วก็เรื่องเงิน
ครับ
เงิน
เงินเงิน
อืม
เงินกับงานที่มันจะมามันจะโอ้โหไม่โอกาสดีๆเนี่ยแหละตั้งแต่2564ไป
อืม ถูกต้อง ค่ะ
ฉะนั้นถ้า ถ้ายังไม่ดี
ตั้งตัวไม่ได้นะอาจารย์
ถ้ายังไม่ดีแสดงว่าธนูหัก
ใช่
<laughs> ต้องซ่อมนะ
ค่ะ
<laughs> เอาลัคนาที่8ลัคนาสถิตมังกร
มังกร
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 มังกรถึงจะมีดาวพระเสาร์แต่ก็ดวงดีนะคะปีนี้ค่ะ
โดดเด่นอะมหาโจรเข้ารัง
อ๋อ
นะ
เหมือนที่อาจารย์พูดบ่อยๆเลยว่า
คือ ได้สองครึ่งเลยนะ
ไปปล้นมา รวย
มาพร้อมทรัพย์สมบัติ
อืม
อืม
แล้วกลับเข้าไปพักผ่อน2ปีโอ้โห
โอ้ยอิจฉา ย้ายราศี
แบ กเงินแบกทองแบกทรัพย์สมบัติกลับมาเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม
ดีไหมครับแบงค์
ดีครับแล้วมังกรนี่คือมันดีต้นเดือนหรือท้ายเดือนครับเนี่ย
2เด้งเลย
สองเด้งเลย
อ่า
ตั้งแต่1ยัน28กุมภา
โอ้โหดีมาก
จัดไปจัดเต็ม
คิดอะไรก็เป็นเงินทำอะไรก็เป็นเงิน
อันนี้ก็ให้คิดตัวเลขล้วนๆเลย
ค่ะ
<laughs> ให้ดูรายการเรา
ครับ
ค่ะ
นะให้ดูตั้งแต่วิเคราะห์ดวงดาวเลยนะแล้วมาดูวงล้อเสี่ยงทายด้วยนะ
อันนี้ไม่คาดไม่ได้นะวงล้อเนี่ย
วงล้อนี่เด็ดสุดๆ <laughs> เดี๋ยวท่านไปดูแล้วกันใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่อง
ใช่ พลาดไม่ได้เลย
YouTube อาจารย์กฤษณะกด playlist แล้วไปดูวงล้อเสี่ยงทายแล้วท่านจะรู้สึกว่าโหสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เผื่อตรงกับเรา
อันนี้มังกรนะ2เด้งเรียบร้อย ข้ามกลุ่มไปและลัคนาสุดท้ายลัคนาสถิตมีนอ้าวมีนนะ
สุดท้าย
มีนก็2เด้งเช่นกัน
อืม
ทั้งเดือน
ทั้งเดือนโดดเด่นมากเลย
บางคนจะไม่เข้าใจว่าสองเด้งคืออะไร
อ๋อ 2เด้ง1รอบหนึ่งกับ16รอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ให้นับอย่างนี้นะคะรอบแรกนะคะ
นับก่อน
รอบแรก
จะเป็นวันที่1ถึงวันที่15นะคะแล้วก็รอบที่2วันที่16ถึงวันที่31ค่ะ
นั่นแหละก็จัดเต็มเลย
ถ้าอาจารย์บอกว่ารอบแรก
2เด้งถ้าบอก2เด้งก็คือตลอดทั้งเดือนถ้าบอกรอบแรกก็แค่ครึ่งแรก
สองเด้งก็คือทั้งเดือน ค่ะ
อืม
ครึ่งแรกฉะนั้นจะบินในประเทศบินต่างประเทศอะไรก็บินเข้าไป
อันนี้มันเป็นภาษาที่เราไว้ใช้
ภาษาเรานะ
ภาษาเรานะ
ฉะนั้นชาวลัคนาสถิตมีนท่านก็สบายใจได้นะชีวิตเปลี่ยนแล้วชีวิตสบายใจแล้วนะลุยแหลกนะอ้าวทุกท่านที่มีชื่อลัคนาในนี้แปลว่าท่านมีโอกาสจัดเต็มได้
อือหือ
นะสบายใจได้เมื่อเข้าช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับอย่าลืมกดที่ playlist และสามารถเลือกรับชมรายการต่างๆตามหัวข้อได้เลยครับส่วนคนที่ไม่มี
อย่าเพิ่งเสียใจ
ไปสร้างบุญสร้างวาสนาเยอะๆก่อนนะสร้างบุญสร้างวาสนา
ต้องไปดูรายการว่าจะทำยังไงให้มีดวงดี
เพราะรายการในช่องของเราเนี่ยนะครับก็คือช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น3หมวดหลักๆหมวดโชคก็เนี่ยที่ท่านกำลังชมอยู่
อืม
ค่ะ
ที่พวกเราได้บอกแล้วมี5รายการหมวดโชคมี5รายการท่านดูเรียงมาเลยไล่ตั้งแต่วิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทาย โชคใหญ่เงินทับตัว สร้างดวงมหาเฮง
สร้างดวงมหาเฮง
ค่ะ
แล้วก็เปิดเลขฝันให้โชค
ค่ะ
5รายการนี้นะเรียงลำดับเลย
ใช่
นะเพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์เยอะมากกับความสำเร็จของทุกท่านที่ได้ชมรายการเรา
ครับ
แล้วก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้บอกได้เล่าได้ให้คำชมให้แนวคิดเราก็มารวบรวมทำเป็นคอนเทนต์ดีๆมาให้ทุกท่านที่ติดตามเราเสมอมาเลย
ค่ะ
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็เป็นหมวดโชคหมวดโชคมี5รายการนะคราวนี้หมวดดวงมีอะไรบ้างครับ
หมวดดวงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือคนจะต้องรอ ดวงประจำเดือนนะคะก็จะพูดถึง
ดวงประจำเดือน
ดวงประจำเดือน
12 ราศีว่า
ทุกลัคนา
ถูกต้อง ทุกลัคนาราศีว่าเดือนนี้คุณดวงดีหรือไม่ดี
การเงินการงานความรักสุขภาพอย่าง
ถูกต้องครบ
อ่า
นี้เลยรัวให้อย่างนี้เลย
นะคะแล้วก็ สลับมา ย้อนสำหรับคนที่อยากจะเช็คแค่เป็นรายสัปดาห์ก็จะเป็นดวงราย
อ่า
ดวง
สัปดาห์
ประจำสัปดาห์
ค่ะ
นะ
แล้ว
ให้ทุกท่านได้เช็คทุกสัปดาห์อีกมีเช็คเดือนแล้วก็เช็คสัปดาห์อีก
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นดวงดีเกรด A
ดวงดีเกรด A
ก็คือเช็คว่าดวงดีเกรด A อยู่ใน A บวกก็คือต้องดีการเงินการงานความรักและโชคลาภ
สุขภาพด้วยนะก็คือเดี๋ยวของเดือนกุมภาเราก็ลงให้แล้วนะดวงดีเกรด
สุขภาพด้วยนะคะ
A
ค่ะ
เข้าไปดูกันนะ
แล้วก็ดวงเฉพาะกิจค่ะอันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
โดยเฉพาะเกณฑ์ก็เช่นมีคนมาถามดวงเมืองจะเป็นยังไงม็อบจะหมดเมื่อไหร่ฝนฟ้าจะเป็นยังไงอะไรกันเนี่ย
ดาว ใช่ ดาวย้าย ดาวย้ายแล้วเป็นยังไง
อันนี้คือไม่ได้ดูได้เฉพาะเดือนกุมภานะดูได้ทั้งปี
ราศีย้าย
ดูได้ทั้งปีดูได้ทั้งปีเพราะว่าอย่างเวลามีเหตุการณ์สำคัญมีดาวย้าย
ครับ
นะหรือมีภัยพิบัติหรือมีอะไรผมก็จะดูให้อย่างนี้
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกดวงหนึ่งก็คือดูดวงฟรี
ดูดวงฟรีพวกเราก็ตั้งใจ
อันนี้เช็คดวงเลย ค่ะ
ทำให้แฟนๆรายการนะก็ทุกวันเสาร์ 10 โมงท่านก็ไปดูได้
ลงทะเบียนแล้วก็โทรมาแบบสดๆกันได้เลย
อีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดความรู้นะอันนี้มีความรู้เลยนะใครอยากรู้เรื่องโหราศาสตร์ใครอยากเรียนโหราศาสตร์เพราะมีติดต่อทางแอดโอเพ่นดาวเข้ามาเยอะบอกเมื่อไหร่อาจารย์จะเปิดคอร์สเรียน
ค่ะ
ใช่
คราวนี้ผมเปิดเรียนฟรีเลยนะเก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ
สอนฟรีๆสามารถดูดวงตัวเองได้ไหมอาจารย์
นี่ สอนฟรี ดูได้เลยต่อไปท่านดูเลขตัวเองยังได้เลย
อ่า เช็คดวงเพื่อนๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ได้หมดเลยหรือไปทำเป็นอาชีพตัวเองยังได้เลยผมสอนฟรีแล้วท่านมาติดตามเนี่ยในเรื่องของเก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
อืม
นะเราจะไลฟ์กันทุกวันศุกร์เพราะบางท่านเนี่ยนะครับดูแต่ดวงประจำเดือนแต่ไม่ได้ดูอันอื่น
ไม่รู้จักเลยว่ามีพี่หน่อยมีผมมีไลฟ์สด
ไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยนะ
เวลาโชคก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เราก็เลยเนี่ยก็จะมีไลฟ์สดนะครับทุกวันศุกร์
อืม
3 โมงถึง 6 โมง
อืม
อันนี้จะเป็นรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านอยากปรึกษาอยากคุยพูดคุยมานั่งคุยผมจัดเป็นรายการแยกๆเอาไว้ให้แล้วก็ยังมีธรรมะธรรมนิมิตนะครับอันนี้ผมก็ถ่ายทอดธรรมะที่ผมเรียนกับครูบาอาจารย์มาด้วย
ค่ะ
อือฮึ
นะมีร่วมด้วยช่วยฟรีก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าเพราะคนส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเวลามาปรึกษาจะขายน้ำดีไหมขายก๋วยเตี๋ยวดีไหมทำธุรกิจดีไหมทำขนมเบเกอรี่ดีไหมนั่นคือผมมีประสบการณ์คืออาชีพผมเนี่ยนะครับเป็นที่ปรึกษาธุรกิจทำงานด้านซอฟต์แวร์พัฒนาการตลาดออนไลน์เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดฝึกอบรมทีมขายอย่างเงี้ย
อ่า
ผมทำมา 20 ปี
เพราะว่าหลายคนไม่รู้
มีประสบการณ์มากหลายคนไม่รู้นึกว่าเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ยนะผมเป็นนักโหราศาสตร์ซึ่งเกิดขึ้นจากกำลังของฌานหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ประสิทธิกับผมแล้วทำให้ผมย้อนกลับไปในสิ่งที่เคยเป็นก็ทำได้ขึ้นมานะครับมีเรื่องโหราศาสตร์ในชีวิตประจำวันมีเรื่องพลังพุทธาคมใครที่ชอบเรื่องวัตถุมงคลอะไรเงี้ยนะครับโลกทิพย์เนี่ยผมอธิบาย
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอาจารย์เนี่ยครอบคลุม
ครอบคลุมหมดทุกอย่าง
อยากได้แบบไหนมาที่นี่
มีครบ
ครบ
มี
ทุกอย่าง
หมดเลย
ที่นี่ที่เดียว
เหมือนครบเรื่องครบรส
ที่นี่ที่เดียวเลย ที่นี่ที่เดียวนะอันนี้ก็เป็น่ภาพรวมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะแล้วเวลาจะติดตามช่องของเราทำยังไงครับแบงค์
ใช
ครับติดตามก็ง่ายมากครับเข้าไปที่ช่องหน้าแรกเลยครับและหลัง
YouTube อันนี้ท่านเข้ามาที่ YouTube ใช่ไหม
YouTube ครับ
ค่ะ
พิมพ์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เสร็จแล้ว ท่านต้องไปกด ติดตามคำว่าเขียนว่าติดตามอ่ะท่านไปแตะตรงนั้นแตะที่คำว่าติดตามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ให้มันขึ้นว่าติดตามแล้ว
ค่ะ
เพราะถ้าท่านไม่กดติดตามนะบางทีท่านจะมองไม่เห็นเราลงคลิปแล้วท่านไม่รู้ มันจะเป็นอย่างนี้มีหลายท่านนะเราลงไปแล้วโอ้โหวันแห่งความหวังไม่ขึ้นเพราะไม่ได้กดติดตาม
ค่ะ
ครับ
เสียดายมาก
ส่วนใครที่ติดตามแล้วนะครับไม่ต้องกดอีกรอบนะครับจะเป็นการ unfollow แทน
ก็คือให้มองอ่ะว่ามันขึ้นว่าติดตามแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วที่ขายไม่ได้อีกอันหนึ่งอาจารย์
กดกระดิ่งไว้
ต้องกดนะไม่งั้นเดี๋ยว
เพราะอะไรทำไมถึงต้องกดกระดิ่งเพราะ
ค่ะ
มันจะเตือน
ว่า
ใช
ทันที
เตือนทัน่ที
มันจะเตือนทันทีเพราะอะไรเพราะในรายการของผมเนี่ยอย่างเช่นเวลาที่มีฤกษ์ที่ดีมาก วันนี้ให้ทำอะไรวันนี้ให้ไหว้อะไรวันนี้ไหว้แล้วจะเฮงวันนี้จะเป็นยังไงผมจะบอกไงแต่ถ้าท่านไม่ได้กดใช่ไหม มันไม่บอกลืมไปเลยก็อดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่องเลย อ้าวไม่รู้เรื่องออกอะไรมากอาจารย์อะไรเงี้ย
มีหลายท่านเลยมีหลายท่านเลยที่ไปงานไหว้ครูแต่เอ้าไม่ได้ไหว้แบบนั้นไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนี้เพราะท่านไม่ได้กดติดตามตรงนี้แหละพลาดตรงนี้
ค่ะ อืม
ส่วนทาง Facebook นะครับจะอยู่ในช่องเปิดดาวรู้ทันดวงครับก็ตอนนี้นะครับ Facebook มีการปรับใหม่ก็ให้กดติดตามอย่างเดียวครับ
กดติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเลย
ค่ะ ง่ายที่สุดก็เหมือนเดิมก็อาจารย์กฤษณะนั่นแหละเนาะ
ครับ
ก็คือถ้าอยากรู้จักพวกเรามากขึ้นรู้จักผมมากขึ้น www อาจารย์กฤษณะภูสิริดม .net อันนี้มีทุกเรื่องเลยมีทั้งเรื่องโหราศาสตร์มีเรื่องโลกทิพย์เรื่องสถาบันพลังพุทธานุภาพเรื่องที่ปรึกษาธุรกิจมีทุกอย่างท่านเข้าไปดู
ครบนะคะท่านใดนะคะที่อยากพูดคุยกับพวกเรานะคะให้ไปกดที่ลิงก์นะคะใต้คลิปนะคะจะเป็น Line Open Chat นะคะ
มี Open Chat
กดง่ายๆเลยก็คือเหมือนเราไป Line นั่นแหละค่ะ
กดปุ๊บเข้าไปเลย
Line เพื่อนกดเข้าไปปุ๊บจะมีลิงก์ขึ้นปุ๊บ
ตอนนี้ครับใต้คลิปเนาะก็จะมีเป็น
เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะ
ใช
เว็บไซต์
่
แล้วท่านเข้าไปดูเขามันจะมีแถบเขียนว่าเข้ากลุ่มคุยพูดคุยกับพวกเราเข้าไปท่านคุยกับผมได้ทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่งดเว้นถามเรื่องดวงนะไม่มีการถามดวงนะแต่เราไปคุยเรื่องอื่นเรื่องโลกทิพย์เรื่องโหราศาสตร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้
อืม
ได้
ค่ะ
ธรรมะปฏิบัติต่างๆมาพูดคุยกันหรืองานบุญต่างๆที่ผมมาแนะนำเพราะว่าท่านอยากมีโชคลาภท่านก็ต้องมาสร้างบุญสร้างบารมีแล้ว
แล้ว
ค่ะ
มันก็จะสำเร็จ
ใคร ที่เพิ่งเข้ากลุ่มใหม่เนาะก็อย่าลืมใส่รูปกันด้วยนะครับเราจะ
ครับ ใส่รูปจะได้เห็นหน้า
อืม
ได้รู้จักกัน
เห็นตากัน
ค่ะ
นะเผื่อใครเป็นอะไรสายสืบอะไรนะซ่อนตัวเข้ามาเราจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอเคก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ